สอนวาดภาพระบายสีสิงโตทะเลบาย y u k i ม i s a ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเริ่มจากวาดเจ้าสิงโตทะเลขึ้นมาค่ะโดยครูพี่เพื่อนจะใช้เป็นปากาเมจิกสีดำในการวาดน,นะคะสำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากาหมึกซึมหรือปากาลูกเลื่อนสีดำแทนได้เลยค่ะ Thank you เมื่อวาดเสร็จแล้วเรามาระบายสีไปด้วยกันนะคะ thank

เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเจ้าสิงโตทะเลใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ